Raindrop on the blacktop, heart stop feeling like a robot.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ InScents Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมารีวิวน้ำหอมจาก Chanel ครับ ซึ่งตัวนี้ก็มีคนขอมานานแล้วเนอะแต่ว่ามันก็จะมีอยู่หลายตัวเหมือนกันนะครับ ก็คือ Coco Mademoiselle นะครับ Coco Mademoiselle นะครับเขาจะมีอยู่ทั้งหมดเนี่ยประมาณ 4-5 กลิ่นนะก็เยอะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าวันนี้ที่นำมารีวิวเนี่ยจะเป็นตัว Original นะครับ EDP ที่ขายในปี 2001 นะแล้วก็ตัว EDT นะครับซึ่งขายในปีถัดมาก่อนนะครับเป็นการประเดิมซีรีส์ Mademoiselle เลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็จะได้มาเป็นแบบแบ่งขายแบบนี้มานะครับ ซึ่งลิงก์ก็จะอยู่ใต้คลิปเช่นเคยนะครับผม เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกก่อนครับ Coco Mademoiselle EDP นะครับก็ตัวนี้เนี่ยเป็น Original ที่ผลิตมาในปี 2001 นะครับในรูปแบบของ Eau de Parfum นะตอนนี้มีทั้งหมด 4 ขนาดเลยนะครับ เวลาขายก็จะมี 35 ml นะครับ 50 ml 100 ml และ 200 ml ครับตัวนี้นะครับเป็นผลงานการปรุงกลิ่นของคุณชาร์คโพรกนะ perfumer ที่ชื่อดังมากๆเลยนะครับ แล้วก็ทำงานคู่กับ Chanel มานานแสนนานแล้วนะครับ เป็นคอนเซปต์ก็คือ Oriental Floral for Women นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมี top note นะครับเป็น Orange นะครับหรือว่าส้มนะ Mandarin Orange หรือว่าส้มจีนนะฮะแล้วก็เบอร์กามอตนะครับแล้วก็ Orange Blossom หรือว่าดอกส้มนะครับ แล้วก็จะมี Middle Note นะครับเป็น Turkish Rose นะครับ Jasmine Mimosa นะครับและ ylang ylang หรือว่าดอกกระดังงานั่นเองนะครับแล้วก็ base note นะครับเป็น patchouli นะครับเป็น white musk นะครับวานิลาและ vetiver นะครับ tonka bean แล้วก็ opoponax หรือว่า sweet myrrh หรือว่ายาง myrrh ที่ออกหวานนั่นเองนะครับตัวนี้กลิ่นจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยครับ กลิ่นเปิดของ Mademoiselle EDP นะครับคือเขาเปิดมาผมจะได้กลิ่นที่ชัดเจนมากๆเลยนะมันจะออกเป็นกลิ่นของเบอร์กามอตใสๆนะครับตามมาด้วยกลิ่นส้ม ซึ่งเป็นส้มชัดมากอ่ะ คือเป็นส้มที่ชัดมากนะครับแล้วตามมาด้วยดอกมะลิแล้วก็กระดังงาชัดเจนมากๆคือมันจะเป็นลักษณะของกลิ่นที่เปิดมาด้วย citrus ซึ่งพุ่งปึ๊ดออกมานิดนึงนะเป็นส้มเป็นเบอร์กามอตนะครับออกมานะแล้วก็จะมีกลิ่นที่แบบ เป็นเหมือน orange blossom บางๆกระดังงานะครับดอกมะลิกุหลาบชัดเจนมากๆนะครับตามมาติดๆเลยนะครับเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกแบบ floral มากๆแล้วก็จะมีกลิ่นแซมความสดชื่นของ citrus นะกลิ่นตรงนี้นะครับทิ้งไว้สักพักหนึ่งเนี่ยมันจะมีกลิ่นของ patchouli ซึ่งมันให้ความรู้สึกเป็นแนวแบบ patchouli ที่ดู earthy มากๆคือมันจะเป็นแนวแบบว่า เหมือนไม่ได้เป็นพิมเสนที่ออกสักแต่ว่าจะเย็นนะครับคือมันเป็นพิมเสนที่ดูเหมือนแบบเป็นไอออกมาจากเนื้อไม้จากผิวดินอะไรประมาณนี้คือเป็นกลิ่นที่แบบว่าเป็นพิมเสนชัดเจนและดูแบบว่าไม่ใช่พิมเสนเฉยๆเหมือนพิมเสนแก่ๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นพิมเสนที่ดูดีมากๆเลยนะผมชอบพิมเสนเขามากเลยคือ Mademoiselle เป็นอะไรที่แบบว่าเด่นมากๆเรื่องพิมเสนนะครับแต่ว่าพิมเสนของเขาเนี่ยจะเป็นอะไรที่มันออกมาแล้วแบบมันมีความกลมกลืนมันมีความดูแบบดูแพงนะครับดูแบบมีอะไรเดี๋ยวมีความแบบภูมิฐานนะครับในตัวเองด้วยนะกลิ่นของเขาเนี่ย ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ กลิ่นเนี่ยฉีดบนข้อพับก็ดีนะครับ เป็นฉีดบนข้อพับกับบนเสื้อผ้าในกลิ่นมันจะออกเป็นดอกไม้หวานเย็นๆนะครับ มีลักษณะหวานน้อยสักแป๊บหนึ่งนะครับ แต่ว่ากลิ่นเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะบนเสื้อผ้าในตอนฉีดตอนแรกนะ คือมันจะเหมือนกับไม่มีกลิ่นนะครับบนเสื้อผ้าในตอนแรกๆนะ จะเป็นลักษณะคล้ายๆดอกไม้ซึ่งออกจางๆนะครับ แต่พอผ่านไปสัก1ชั่วโมงเนี่ยกลิ่นบนเสื้อผ้าจะเหมือนกลิ่นบนผิวที่ stable แล้วนะ ดังนั้นในตัวนี้เนี่ยผมเลยแนะนำนะครับให้ฉีดบนเสื้อผ้าด้วยนะ ส่วนกลิ่นนะครับพอ stable แล้วนะครับผ่านไปสักประมาณเนี่ย10ถึง15 นาทีประมาณนี้นะครับ กลิ่นจะค่อนข้างจะ stable แล้ว จะเป็นกลิ่นที่ออกหวานนวลๆเหมือนดอกไม้ที่หวานเย็นๆนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยกลิ่นที่แบบมันจะมีความเป็นส้มหน่อยๆนะ คือส้มเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับ ตัวนี้แต่ว่าเป็นส้มที่แบบ เราจะไม่รู้สึกเหมือนกับว่ามันเป็นส้มแบบเหมือนเป็นน้ำส้มอะคือมันจะเป็นลักษณะของส้มที่มันออกแบบหวานแล้วมีความอมเปรี้ยวนิดๆนะครับ แต่ไม่เยอะนะตัวนี้ไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะมีกลิ่นที่เป็นลักษณะของดอกไม้นวลๆนะ คือเป็นส้มที่มีความนวลๆเป็นดอกไม้ที่มีความนวลๆลักษณะเป็นแบบ เป็นดอกไม้เหมือนดอกไม้เยอะๆแล้วมีความเย็นของพาชอรี่แบบ ชัดเจนนะครับ มันให้ความรู้สึกเป็นแบบกลิ่นที่ให้ทั้งความสดชื่นนะ บุคลิกก็เหมือนสาวมั่น แล้วก็ให้ทั้งความทะมัดทะแมงนะครับ มีความเซ็กซี่แบบไว้ท่าทีนะ ให้ความรู้สึกแบบน่าเข้าไปสนทนา แล้วมีความรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ฉลาด เป็นผู้หญิงที่มีสติปัญญานะประมาณนั้นนะ คือมันเป็นลักษณะของแบบน้ำหอมที่ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นผู้หญิงฉลาดอะคือมันมีความทะมัดทะแมงมีความแบบว่าเรียกยังไงดีอะคือกลิ่นของเขาเนี่ยมันให้ความรู้สึกดึงดูดแบบ เหมือนน่าเข้าไปพูดด้วยอะครับ เหมือนคนมีกาลเทศะเหมือนคนที่มีสติปัญญาอะไรอย่างเงี้ย คือประมาณเนี้ย คือกลิ่นเป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ไอ้ความหวานที่เป็นตัวแบบวานิลา tonka bean เนี่ย ต่อไปนานๆเนี่ยมันจะเริ่มมีขึ้นบนผิวนะ คือกลิ่น of coconut หรือว่าตัวไอ้ sweet myrrh เนี่ยเป็นอะไรที่เหมือนกับมันกลมกลืนมากับตัววานิลา tonka bean ทำให้ดูเป็นลักษณะเป็นความหวานที่ดู เป็นลักษณะของความหวานยางๆครีมซึ่งอยู่บนผิวเท่ๆมันเท่ๆดีเหมือนกันนะกลิ่นพูดถึง อยู่บนผิวประมาณนี้นะครับ แล้วก็กลิ่นเนี่ยเป็นอะไรที่ให้ความรู้สึกแบบ ผมว่าเป็นความรู้สึกที่ดีอะแล้วก็ เป็นอะไรที่ดูแบบว่ามันเป็นทางการ ก็ได้เป็นไม่ทางการก็ได้นะตัวนี้นะเป็นอะไรที่กลิ่นเนี่ย เอาตรงๆคือชอบมากเลยนะฮะคือเป็นอะไรที่ชอบมากๆโดยเฉพาะกลิ่นของ Patchouli สำหรับตัวนี้นะ คะแนนของ scent นะครับของ Coco Mademoiselle นะครับ EDP นะผมให้อยู่ที่ 4.5 คะแนนครับเป็นคะแนน Nice Scent เลย เป็นกลิ่นที่ดมสบายดมง่าย มีความดึงดูดน่าหลงไหล ชัดเจนมากๆนะครับ แล้วก็ดูแพงดูมีเสน่ห์ดูฉลาดด้วยนะ กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่แบบว่า ดูเหมือนจะมีโน้ตที่ค่อนข้างจะหลากหลาย แต่ว่ากลิ่นเนี่ยกลมกลืนมากๆนะครับ คือมีความแบบละมุนละไมกลมกลืนนะครับ ไม่มีอะไรโดดเด้งแบบว่าให้ดูแบบเป็นอะไรที่ขัดจมูกเลยนะ ไม่มีกลิ่นอะไรฉุนเลย คือแบบว่าเป็นกลิ่นที่ดมนวลๆมากๆอ่ะคือดมอย่างเงี้ยกลิ่นมันจะนัวมากๆระหว่างกลิ่นดอกไม้นะแล้วก็กลิ่นกระดังงาเนี่ยค่อนข้างเป็นอะไรที่ออกมาในระดับที่กำลังพอดีเลย คือมันกระดังงาที่มีเยอะเกินไปมันก็จะหวานเลี่ยนนะตัวนี้เนี่ยมันเป็นกระดังงาที่แบบพอให้รู้สึกว่ามีความเป็นกระดังงานะแล้วก็มันจะมีกลิ่นที่เป็น rose และ jasmine ซึ่งมันออกแบบ ออกมารวมๆแล้วมันดูแบบไม่เชยอ่ะดังนั้นนะกลิ่นเนี่ยผมให้คะแนนนี้ 4.5 เลยนะครับแต่ที่ให้ 4.5 แล้วยังไม่เต็ม 5 ก็เพราะว่ามันยังมีนิดนึงที่ผมมีความรู้สึกว่ากลิ่นเขาเนี่ย มันจะเป็นกลิ่นที่เหมือนกับยังหาตัวอื่นแทนได้เนอะคือมันเป็นกลิ่นที่ออกแนวมะลิแนวดอกไม้อะไรแบบนี้ครับคือมันยังไม่ได้เป็นกลิ่นที่มีความแปลกนัก แต่ว่ามันมีความละมุนละไมให้ความรู้สึกดีครับก็เลยให้คะแนนค่อนข้างเยอะหน่อยนะฮะสำหรับคะแนน scent เนาะ versatility ตรงนี้นะครับให้อยู่ที่ 4 ดาวครับเป็นโอกาสที่เป็นเหมือนกับทางการได้นะเป็น everyday ที่ค่อนข้างจะ formal นิดนึงนะครับค่อนข้างเป็นกลิ่นที่ให้ความทางการแล้วก็ให้ความแบบ ยังไงเดียหรูหรานะครับเดทพอได้นะคือกลิ่นเนี่ยมีความมีเสน่ห์พอสมควรเลยนะครับเดทเนี่ย ได้เลยนะแต่ต้องเป็นเดทที่ค่อนข้างจะมีความแบบ อลังการนิดนึงนะคะหรูๆนิดนึงนะสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็เป็น everyday use ได้นะครับตัวนี้สมบุกสมบันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าพูดถึงก็พอจะสู้กับอากาศร้อนได้นะพูดถึงกลิ่นเนี่ยค่อนข้างจะไปในทางที่แบบ สดชื่นนะครับคือเจออากาศร้อนก็กลิ่นฟุ้งดีเลยทีเดียวนะเป็นอะไรที่แบบว่ากลิ่นไม่แปลกนะครับแต่ว่าถึงขนาดว่าไปออกกำลังกายกีฬาเหงื่อโซกเลยก็อาจจะไม่ใช่นะสำหรับตัวนี้นะครับ versatility นะครับตรงนี้ก็เลยให้อยู่ที่ 4 ดาวครับตัวนี้ casual ไม่ค่อยได้นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับไปในทางทางการมากกว่า performance นะครับฉีดปุ๊บเนี่ยคือกระจายตัวค่อนข้างไกลนะประมาณ 1-2 ฟุตนะครับก็อยู่ในระยะ arm length นะครับตรงนี้นะก็ ค่อนข้างจะกระจายตัวค่อนข้างหนาแน่นแล้วก็เหมือนกับกระจายตัวได้ดีนะครับกลิ่นคมชัดอยู่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงคือกลิ่นโชยแบบตลอดเวลาเลยนะฮะไม่ต้องพยายามดมเลยนะตรงนี้นะครับก็สามารถจะกระจายตัวได้อย่างต่อเนื่องแม้ผ่านไป 3 ชั่วโมงแล้วนะตรงนี้ก็ performance เนี่ยเหลือให้ที่ 4.5 ครับเป็นอะไรที่กระจายตัวได้ดีมากๆนะครับมีการกระจายตัวอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวแล้วก็ long lasting นะครับอยู่ที่ 4-5 ชั่วโมงนะครับก็คือว่ากลิ่นเนี่ย work อยู่บนผิวนะประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะครับเป็นกลิ่นที่ใช้งานใช้การได้ดีเลยแหละหลังจากชั่วโมงที่ 5 ไปแล้วก็จะแผ่วลงนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ยังอยู่ได้นานกว่า 8 ชั่วโมงนะครับตรงนี้เนี่ย long lasting ผมเลยให้อยู่ที่ 4.5 ดาวครับคือเกือบเต็มเลยนะครับคือกลิ่นเนี่ย 8 ชั่วโมงแล้วมันยังไม่ได้ชัดขนาดที่แบบว่าจะได้ 5 ดาวนะแต่ว่ามันก็ยังคงให้ความรู้สึกเหมือนกับเป็นกลิ่นที่มีความแบบว่าไงยังคมชัดอยู่แล้วก็ยังหอมอยู่อ่ะคือมันยังติดผิวโดยที่แบบว่ายังรมอยู่ในระยะที่แบบ 1 ฝ่ามือประมาณนี้นะครับยังดมได้กลิ่นอยู่นะดังนั้นนะก็เลยให้คะแนนค่อนข้างเยอะครับแล้วกลิ่นหลังจาก3ชั่วโมงไปแล้วนะ2กลิ่นนี้ค่อนข้างเหมือนกันนะพูดถึงนะจะเป็นแนวที่เป็นดอกไม้ค่อนข้างชัดเจนเลยแต่ว่าจะมีแตกต่างกันที่รายละเอียดนิดนึงนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคเลยทีเดียวครับสำหรับราคานะครับของ Coco Mademoiselle นะครับ EDP เนี่ยตัวนี้นะครับ100 ml จะขายอยู่ที่ 6,600 บาทนะครับในราคาของ Chanel เลยนะตัวนี้นะก็ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างจะสูงพอสมควรแต่ถามว่ามันโอเคไหมสำหรับความคงทนขนาดนี้ผมว่าก็เหมาะสมดีนะครับก็เป็นอะไรที่สมเหตุสมผลดีสำหรับราคานี้นะครับ 6,600 บาทต่อ 100 ml นะ เรามาต่อกันที่อีกตัวหนึ่งนะครับกับ Coco Mademoiselle EDT นะครับหรือว่า Coco Mademoiselle Eau de Toilette นะครับก็ออกวางจำหน่ายในปีถัดมาเลยครับปี 2002 ในรูปแบบของ Eau de Toilette นะครับมีแค่ 2 ขนาดนะคือ 50 ml แล้วก็ 100 ml นะครับ Perfumer เป็นคนเดียวกันครับคุณ Jacques Froc เหมือนกันนะคอนเซปต์เนี่ยจะเป็น Oriental Floral for Women เหมือนกันแต่ว่าพูดถึงคอนเซปต์แล้วเนี่ยเรามาดูถึงโน้ตก่อนดีกว่านะครับก็โน้ตจะเป็น Orange นะครับหรือว่าส้มนะครับเบอร์กามอตแล้วก็เกรปฟรุตครับส่วน middle note เนี่ยจะเป็น lychee นะครับหรือว่าลิ้นจี่นะครับ rose นะครับ Italian jasmine นะครับแล้วก็ base note เนี่ยจะเป็น patchouli นะครับ Tahitian vetiver นะครับ Bourbon vanilla แล้วก็ white musk นะครับตัวนี้ก็เหมือนกับว่าตัวโน้ตจะเปิดออกมาดูเหมือนจะสว่างกว่านะครับแต่ว่ากลิ่นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวลองกันเลยดีกว่านะ ตรงนี้นะครับกลิ่นเปิดเนี่ย มันเป็นกลิ่นที่เป็นแบบเบอร์กามอตเกรปฟรุตชัดเจนมากๆนะครับรวมถึงกลิ่นที่มันจะออกหวานอมเปรี้ยวซ่าๆนิดนึงนะคือกลิ่นออกมานี่ซ่าชัดเจนเลยนะครับมีความซ่าชัดเจนแล้วก็ตามมาด้วยกลิ่นที่แบบสดชื่นนะครับหวานอมเปรี้ยวนิดๆนะครับซ่าๆแล้วก็ลิ้นจี่เนี่ยจะเริ่มมาชัดมากคือตรงนี้เนี่ย มันจะให้ความรู้สึกเป็นผิวลิ้นจี่ซึ่งมันเป็นความเปรี้ยวอมหวานอมซ่านะครับเหมือนน้ำลิ้นจี่ใส่โซดาประมาณนั้นนะครับแล้วก็จะตามมาด้วยกลิ่นที่แบบว่า ยังไงเดียคือมันจะมีความหวานขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่หวานระดับหนึ่งปุ๊บ patchouli มันจะขึ้นมาแบบเป็นพิมเสนที่ทำให้รู้สึกเหมือนมีความเย็นซ่าอยู่บนผิวนะตัวนี้เนี่ยมันจะมีความเป็น floral น้อยกว่า EDP นะครับผมว่ามันไปในทาง fruity มากกว่าคือมันไปในทางที่แบบมันจะมีลิ้นจี่ค่อนข้างเยอะอะ คือกลิ่นไปในทางลิ้นจี่เลยลิ้นจี่ส้มนะฮะลิ้นจี่ส้มเกรปฟรุตนะฮะแบบนี้เลยแล้วก็จะกลิ่นดอกไม้จางๆนะดอกไม้เนี่ยจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะตัวนี้นะเป็นความรู้สึกที่ดูวัยรุ่นกว่าสดใสกว่าแล้วก็ปราดเปรียวกว่านะมีความแบบสบายๆนะครับแล้วก็จะไม่มีความหนักแน่นมากเท่ากับตัวแรกนะตัวนี้จะเป็นลักษณะของสาวใสวัยรุ่นมากกว่านะตัวนี้นะ คือมันออกเป็นอะไรที่ดูทะมัดทะแมงและแมนกว่านะฮะตัวนี้นะคือจะค่อนข้างเป็นอะไรที่หวานน้อยนะครับมีความทะมัดทะแมงมีความสดใสมากกว่าแล้วก็ยังคงความเป็นสาวฉลาดอยู่นะครับแต่ว่าเป็นความฉลาดที่มีความแบบทะมัดทะแมงปราดเปรียวยิ่งกว่าเท่านั้นเองนะครับกลิ่นตรงข้อพับนะครับจะเป็นกลิ่นเปรี้ยวอมหวานเบาๆมีความขมฝาดนิดๆนะแล้วก็ มันจะมีความแบบยังไงเดียมันดูเซ็กซี่นิดนึงนะแต่ว่ากลิ่นบนข้อพับมันไม่ค่อยจะทนสักเท่าไหร่นะมันจะเทียบกับกลิ่นบนเสื้อผ้าไม่ได้นะกลิ่นบนเสื้อผ้าเนี่ยต้องรอประมาณ1ชั่วโมงเช่นกันนะครับจะเป็นกลิ่นที่แบบว่าเหมือนกับกลิ่นที่ stable แล้วนะครับก็กลิ่น stable แล้วเนี่ยจะเป็นกลิ่นที่ให้พื้นเป็นหญ้าแฝกชัดเจนมากๆคือดมอย่างเงี้ย มันจะได้กลิ่นเหมือนเป็นหญ้าแฝกบางๆนะครับแล้วก็จะมีแบบว่ากลิ่นหวานเบาๆนะครับของตัวแบบวานิลาแล้วก็มัสนะแบบนี้นะครับตามมาด้วยกลิ่นที่มันเป็น patchouli ซึ่งให้ความรู้สึกแบบเย็นนะครับเย็นกว่าตัว EDP นะตัวเนี้ยแล้วก็กลิ่นของลิ้นจี่และดอกไม้ ผสมแบบผลไม้ต่างๆนะมันก็จะเริ่มออกมาเรื่อยๆคือมันจะเป็นกลิ่นโชยๆให้ความรู้สึกแบบอมเปรี้ยวอมหวานนะครับมีความเป็น fruity นิดๆเป็นความเป็น floral หน่อยๆคือกลิ่นเนี่ยไปในทางที่ดูโปร่งกว่าตัว EDP นะตัวนี้นะ คะแนนของ scent นะครับตรงนี้นะครับเนื่องจากว่าชอบเหมือนกันด้วยความที่มันมีความแบบ สดใสและมีความแปลกนะผมว่ากลิ่นมีความแปลกอยู่พอสมควรแล้วก็มันมีความสร้างสรรค์นะครับดังนั้นบวกคะแนนเพิ่มเลยกลายเป็นคะแนน scent เนี่ยผมให้อยู่ที่ 4.5 เลยนะครับเท่ากันกับตัว EDP เลยตัวนี้นะครับ versatility นะครับตรงนี้เนี่ยจะบอกว่าให้ 4.5 ครับมากกว่า 0.5 คะแนนเนื่องจากว่า มีความเป็นทางการก็ได้ไม่เป็นทางการก็ได้ casual ก็ได้ลุยๆยังได้เลยตัวนี้เป็นอะไรที่สปอร์ตก็พอได้นะครับคือกลิ่นเขาเนี่ย มันจะมีความสดชื่นสดใสนะมีความคล้ายๆกับน้ำหอมกึ่งๆสปอร์ตนิดนึงด้วยนะสำหรับตัว scent ของตัวแบบMademoiselle EDT เนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะใช้งานได้หลากหลายกว่านะครับจะ drop ไปอย่างหนึ่งคือเรื่องของเรื่องเดทอย่างเงี้ยเดทมันจะเหมือนกับไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่คือกลิ่นมันจะออกแนวทะมัดทะแมงไปหน่อยนะมันดูไม่ค่อยเป็นผู้หญิงสักเท่าไหร่มันก็เลยทำให้ดูเหมือนกับเรื่องเดทอาจจะ drop ลงไปแต่มันไปชดเชยในเรื่องกิจกรรมแบบสมบุกสมบันพอได้มาเยอะนะฮะตัวนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าตัว versatility มันเลยดูเยอะกว่านะฮะคือเหมือนกับใช้งานได้แบบหลากหลายกว่านะพูดถึงเนาะเป็นอะไรที่แบบ casual ก็ได้ไม่ casual ก็ได้นะตัวนี้เนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าใช้งานได้เยอะมากๆนะครับหลายสถานการณ์มากๆเลยPerformance นะครับเท่ากันเลยครับ 4.5 ดาวครับก็ประมาณ 1-2 ฟุตนะตอนที่เปิดออกมาแล้วก็จะกระจายตัวค่อนข้างหนาแน่นนะครับแล้วค่อนข้างจะแบบว่าสม่ำเสมอด้วย 2-3 ชั่วโมงนะครับกลิ่นยังกระจายตัวได้อย่างดีเลยและกลิ่นเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนนะเหมือนจะชัดเจนกว่าตัว EDP ด้วยนะในตัวประมาณชั่วโมงที่3นะเนื่องจากว่ากลิ่นของเขามันจะออกเป็นกลิ่นที่มีความแหลมของตัวลิ้นจี่ชัดเจนนะครับแล้วมันก็ทำให้รู้สึกว่าถ้าดมเทียบกัน2ตัวเนี่ยกลิ่นที่มันจะเป็นทาง EDT เนี่ยจะค่อนข้างหนักกว่ากลิ่นที่เป็น EDP แต่ว่าตัวการกระจายตัวเนี่ยมันจะพอๆกันเนี่ยคือประมาณ1แบบประมาณนี้ครับประมาณฟุตหนึ่งถึงแบบแคบสุดก็ประมาณ1ฝ่ามือเนี่ยไปประมาณ2-3 ชั่วโมงถึงแบบว่า 4-5 ชั่วโมงประมาณนี้คือมันประมาณเดียวกันก็เลยให้ดาวเท่าๆกันแล้วกันฮะอยู่ที่ 4.5 ดาวนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะlong lasting นะครับก็เท่ากันนะครับ 4.5 เหมือนกัน คือมัน work ประมาณ 4-5 ชั่วโมงแหละ เหมือนกันเลยนะครับ คือใช้ได้แบบว่าโอเคโอเคอยู่เลยนะ แล้วก็ชั่วโมงที่ 5 ก็เริ่ม drop ลงไปแล้ว แต่กลิ่นเนี่ยก็ยังติดผิวได้นานกว่า 8 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็เรียกว่าทนพอๆกันเลย กลิ่นบนเสื้อผ้านะครับ ทั้ง 2 กลิ่นนี้ก็ยังทนนะ คือนานกว่า 12 ชั่วโมงนะครับ ตรงนี้เนี่ยเลยแนะนำนะครับให้ฉีดบนเสื้อผ้าด้วยนะทั้ง 2 กลิ่นเลยนะครับ จะได้กลิ่นที่ stable ด้วยนะครับ คือบนเสื้อผ้าเนี่ยผ่านไปสัก 1 ชั่วโมงเนี่ยกลิ่นมันจะแบบเหมือนกลิ่นบนผิวเลยนะครับ แล้วก็ติดได้นานกว่าบนผิวด้วยนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นอะไรที่น่าจะใช้ได้แบบว่าทั้งบนเสื้อผ้าและบนผิวเลยนะครับสำหรับ Coco Mademoiselle ทั้ง EDP และ EDT เลยเนาะ ราคานะครับของ Coco Mademoiselle EDT นะครับก็ 100 ml เนี่ยจะขายอยู่ที่ 5,100 บาทนะครับเป็นราคา Chanel เนาะตรงนี้ก็เป็นอะไรที่สมเหตุสมผลนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ชอบตัว EDT มากกว่า EDP อยู่แล้วตัวนี้ยิ่งคุ้มกว่านะ เพราะราคาน้อยกว่านะฮะแล้วก็ประสิทธิภาพการทำงานเนี่ยความคงทนพอๆกันเลยนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ได้คิดถึงเรื่องกลิ่นอะไรมากมายเนี่ยตัวที่เป็น EDT จะดูคุ้มกว่าด้วยซ้ำนะ ตัวนี้นะผมว่านะ แต่ด้วยความเห็นส่วนตัวเนี่ยผมมีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างมีความแตกต่างกันในทางบุคลิกนิดนึงครับ คือ EDP เนี่ยมันจะให้ความรู้สึกของความภูมิฐาน ความสงบ ความเป็นทางการ ความเป็นผู้หญิงนะครับที่ค่อนข้างจะเยอะกว่า แล้วก็ดูเป็นอะไรที่ไปในทางหรูหรามากกว่านะ ส่วนทาง EDT นะครับจะให้เป็นความรู้สึกในทางที่แบบเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างมีความปราดเปรียว มีความแบบว่า เคลื่อนไหวได้ง่ายอะไรประมาณนี้คือเป็นผู้หญิงที่มี activity นะครับ มีความสมบุกสมบันเล็กน้อย แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่มาดมั่นและพร้อมลุยมากกว่านะ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องลองพิจารณากันดูนะครับ ว่าจะใช้ตัวไหนนะ แต่ผมว่าใช้ตัวไหนก็คุ้มพอๆกันนะครับ เพราะว่าความคงทนก็เยอะพอสมควรเลยตรงนี้ถือว่าทนมากนะฮะสำหรับMademoiselle ทั้ง EDP และ EDT เลย แล้วกลิ่นนะค่อนข้างจะไปในทางที่แบบ ถ้าคนที่ชอบน้ำหอมสไตล์แบบอยากให้ความสดชื่นกับตัวเองด้วยอะไรแบบเนี้ย แต่ก็อยากคงความเป็นผู้หญิงที่ดูดีด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ Coco Mademoiselle เป็นอะไรที่แบบว่าตอบโจทย์ตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่ากลิ่นพิมเสนของเขาเนี่ยดมอย่างเงี้ยจะบอกว่าเราจะได้กลิ่นพิมเสนค่อนข้างชัดเจนนะคือมันจะมีความสดชื่นแบบไม่ได้เย็นเฉยๆนะตัวนี้เป็นความสดชื่นที่ดูดีด้วยนะ แล้วก็เป็นอะไรที่เป็นโน้ตเด่นที่ทำให้ความรู้สึกแบบสดชื่นสดชื่นอยู่บนตัวผิวได้นะ แต่ก็ยังคงความเป็นกุลสตรีได้นะฮะสำหรับตัวนี้นะ ถือว่าเป็นอะไรที่ เหมาะสมสำหรับผู้หญิงที่ค่อนข้างจะมีความมั่นใจนิดนึง แล้วก็จะมีความแบบทะมัดทะแมงเป็นผู้ชายสักหน่อยหนึ่งอะไรประมาณนี้นะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็น่าจะตรงกับคอนเซปต์ของ Mademoiselle ที่ออกมานะ เพราะว่ารู้สึกว่า ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยคือ Mademoiselle เนี่ยเขาออกมาเป็น คอลเลกชันของเสื้อผ้าด้วยนะตอนนั้นแล้วก็มันจะมีคอนเซปต์ที่ว่าเป็นเสื้อผ้าผู้หญิงที่ใช้กางเกงเป็นหลักอะครับของ Chanel อะตอนนั้นอะคือมันเป็นแบบการทลายมิติของแฟชั่นฝรั่งเศสในยุคนั้นเลยว่าทำไมผู้หญิงแต่งตัวดีๆต้องแต่งตัวเป็นกระโปรงนะ ทำไมเขาไม่แต่งเป็นกางเกงอะไรประมาณนี้ครับแล้วโฆษณาของ Coco Mademoiselle นะครับในยุคนั้นก็จะเป็นผู้หญิงใส่กางเกงนะครับบิดมอเตอร์ไซค์ด้วยนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าจะเป็นคอนเซปต์ที่ตรงตัวสำหรับผู้หญิงแนวทะมัดทะแมงนะฮะสำหรับ Coco Mademoiselle EDP และ Coco Mademoiselle EDT นะครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ2กลิ่นนี้นะครับใครเคยใช้ตัวไหนหรือว่ารู้สึกอย่างไรกับตัวไหนนะฮะก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันและอย่าลืมครับใครที่เข้ามาใหม่ในช่องนี้อย่าลืมกด Subscribe และสั่นกระดิ่งไว้ด้วยครับจะได้ไม่พลาดคลิปจากทางช่องครับสามารถพูดคุยกันได้ผ่านทาง Facebook และ Instagram เช่นเคยครับ @inscentsth สำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันบาย
Someone's gonna love me right.